เอาใหม่ เดี๋ยวเราลองทำวิธี backward บ้างนะครับ วิธี backward ก็จะมีให้เลือกสองระดับเหมือนกันนะสำหรับอนุพันธ์ระดับที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีระดับ โอ เอช กำลังหนึ่งกับ โอ เอช กำลังสองนะครับ เดี๋ยวลองไปทำดูนะ เอ่อ เอา โอ เอช กำลังหนึ่งไปเล่นก่อนนะครับ อ่ะทีนี้จะเป็นวิธี for เอ่อ backward ละนะครับ เปลี่ยนสีสักหน่อยนะครับ วิธี backward เนี่ยมันต้องอาศัยจุดตัวมันเองใช่ไหมครับ ต้องอาศัยจุดตัวมันเองใช่ไหมกับจุดที่ถอยหลังไปหนึ่งจุดนะครับ ถ้าเราหา ที่ y เท่ากับศูนย์เนี่ย มันจะหาไม่ได้นะครับ เพราะอันนี้มันขอบซ้ายสุดแล้ว จะถอยหลังไปหาใครล่ะ มันไม่มี backward ให้ให้ถอยไปแล้วอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้มันจะหาไม่ได้ ตำแหน่งที่หนึ่งล่ะ y เท่ากับหนึ่ง อันนี้ได้ใช่ไหมมีตัวมันเองกับถอยหลังไปหนึ่งจุดใช่ไหมครับ อ่ะอย่างเงี้ยทำได้เราทำเลยนะ ก็จะได้เป็น จุดตัวมันเองใช่ไหมครับ ลบด้วยจุดที่ถอยหลังไปหนึ่งจุดใช่ไหมครับ แล้วก็หารด้วย h นะครับ h ในที่นี้ก็คือหนึ่งถูกไหมหนึ่งลบศูนย์ก็ได้หนึ่งเห็นไหมครับ เห็นไหมอ่ะ ถ้าเกิดเราใช้ ถ้าเกิดเราใช้ backward นะสำหรับตำแหน่งจุดที่หนึ่งเนี่ยเราได้ความชัน อ่าได้อัตราการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเมื่อความสูงเปลี่ยนเนี่ยได้เป็นลบสี่ร้อยยี่สิบ แปลว่าอะไรแปลว่า ถ้าเกิดเราใช้ข้อมูลด้านหลังมาเป็นตัวตัวหาเนี่ยเท่ากับว่าณจุดที่หนึ่งนะณตำแหน่งนี้เลยนะณ y ณความสูงเท่ากับหนึ่งเซนเนี่ย เราจะเห็นอัตราการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในใน ลักษณะที่ว่าอุณหภูมิจะลดลง สี่ร้อยยี่สิบ เมื่อระยะความสูงเปลี่ยนไปหนึ่งเซนนะครับ ซึ่ง ดูดิ ต่างกันเยอะมากเลยนะ ถูกไหมครับ ก็คราวนี้งงแล้วไอเนี้ยไอนี้นะกับอันนี้นะออเดอร์เดียวกันนะครับบรรทัดนี้นะกับบรรทัดนี้นะออเดอร์เดียวกันนะครับ เพราะมันเป็นออเดอร์ โอ เอช กำลังหนึ่งหรือว่าเทียบเท่า polynomial อันดับหนึ่งด้วยกันทั้งคู่แต่ค่ามันต่างกันลิบลับเลยนะ เปลี่ยนร้อยองศากับเปลี่ยนสี่ร้อยองศาต่อหนึ่งเซนเนี่ย ไม่รู้จะเลือกใช้อันไหนเลยนะครับ อันนี้ นะ ก็ ไม่เป็นไร อันนี้เอาตามคณิตศาสตร์ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมานั่งคุยกันต่อว่า เดี๋ยวพอเราทำแบบ forward backward center แล้วเนี่ยจะเลือกอันไหนดีนะครับ ถัดไปณตำแหน่งที่สาม y เท่ากับสามนะครับ ก็หาความชันแบบ backward ได้เหมือนกัน ก็คือถอยไปหนึ่งจุดใช้ได้นะครับ อ่ะผมก็ทำเลยนะ ก็จะใช้อะไรนะ จุดตัวมันเองใช่ไหมครับ ลบด้วยจุดก่อนหน้าใช่ไหม แล้วก็หารด้วยความกว้างช่วง อันนี้ในที่นี้คือสองใช่ไหม ก็ได้ร้อยห้า นะครับ อ่ะ ก็ต่างกันลิบอีกแล้วนะครับ คู่นี้นะ คู่นี้ออเดอร์เดียวกันแต่เป็น forward กับ backward นะครับ ค่าก็แย่เลยอะต่างกันเยอะนะครับ ส่วนจุดที่ห้านะครับ จุดที่ห้าเนี่ยมันเป็นจุดสุดท้าย แต่เรากำลังจะคำนวณด้วยวิธี backward นะมันก็ทำได้ไง มันก็ยกถอยไปหนึ่งจุดนะครับ เห็นไหมครับ ก็ จัดการ นะครับ ตัวมันเองใช่ไหมครับ ลบด้วยจุดก่อนหน้าใช่ไหมครับ แล้วก็หารด้วยความกว้างช่วงคือสองใช่ไหมครับอ่าจะได้เท่านี้นะครับลบสามห้า โอเคไหม นะครับ อันนี้มันก็แค่บังเอิญเท่ากันนะ เพราะว่าจริงๆมันก็ใช้จุดคู่เดียวกันทำนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอ่ะมันก็เป็นการประมาณการแบบมองไปข้างหน้าหรือมองถอยหลังแค่นั้นแหละนะครับ มันก็เลยให้ค่าแบบนี้มา ซึ่งก็ ดูมั่วๆดีนะครับ เอ่อ ถัดไปถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวว่ะเพี้ยนเยอะเหลือเกินไปดู backward แบบ โอ เอช กำลังสองได้ไหม นะ ก็อ้าวแล้วมันต้องทำไงล่ะ backward โอ เอช กำลังสองนะครับ ก็ มันก็จะคล้ายๆ forward คือถ้าเกิด forward โอ เอช กำลังสองมันต้องไปยืมจุดข้างหน้ามาสองจุดใช่ไหมเทียบแล้วก็ใช้ตัวมันเอง แบบ backward มันก็จะเป็น แบบ backward มันก็จะเป็น backward มันก็จะเป็นทำนองเดียวกัน แต่ว่าไปเอาจุดข้างหลังมาสองจุดแทนนะครับ ไม่ใช่จุดข้างหน้า เห็นไหมครับ ตามสมการก็คือใช้ตัวมันเองกับจุดที่ถอยหลังไปสองจุดนะครับ อ่ะ เหมือนเดิมขอบซ้ายทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะมันถอยหลังไม่ได้แล้ว ตำแหน่ง y เท่ากับหนึ่งนะครับ มันถอยหลังไปได้แค่จุดเดียวนะครับ ถอยไปอีกจุดหนึ่งไม่ได้ละเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ข้อมูลไม่พอ จุดที่สามนะครับ y เท่ากับสาม ก็ถอยหลังสองจุดได้นะครับ แต่มีเงื่อนไขหนึ่งที่ไม่ได้ก็คือความกว้างช่วงมันไม่คงที่นะครับ ความกว้างช่วงนี้เป็นสองความกว้างช่วงนี้เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้น เออเราใช้สามจุดนี้มาไม่ได้เพราะความกว้างช่วงไม่คงที่นะครับก็ปิดไปอีกตัวนะครับ ส่วนจุดสุดท้ายนะครับ ใช้ backward โอ เอช กำลังสองได้ เพราะว่าพอมันถอยไปสองจุดเนี่ย ก็มีข้อมูลและความกว้างช่วงที่มันถอยไปนะครับมันก็เป็นสองคงที่นะครับเพราะฉะนั้น backward โอ เอช กำลังสองเนี่ยจะทำได้นะครับ ก็มาจากเอาสามใช่ไหมครับคูณตัวมันเองนะฟังก์ชันนะตัวมันเองลบด้วยสี่คูณ ฟังก์ชันที่ถอยหลังไปหนึ่งจุดนะครับแล้วก็บวก ฟังก์ชันที่ถอยหลังไปสองจุดนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วยความกว้างช่วงคือสองไปโทษหารด้วยสองนะครับคูณกับความกว้างช่วงคือสองนะครับ อ่ะ เอ้าความชันเป็นศูนย์เลยเหรอ คือไงอ่ะเพราะว่าณจุดนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอีกแล้วนะครับ โอเคไหมอารมณ์มันจะเป็นประมาณนั้นก็คือณจุดที่ห้านี้นะถ้า dt by dy เป็นศูนย์เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อ y เปลี่ยน t ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับก็แปลว่าณจุดนี้ ถ้าข้อมูลเป็นตามนี้ก็แปลว่าเมื่อระดับมันสูงขึ้นไปครับเมื่อระดับมันสูงขึ้นไปจากห้า ห้าเซนอ่ะ เอ่ออุณหภูมิจะไม่ขยับละอุณหภูมิมันก็จะแช่อยู่ที่สองร้อยเนี่ยไปเรื่อยๆละนะครับ โอเคไหมก็ตีความคณิตศาสตร์ให้เป็นด้วยนะครับตีความข้อมูลให้เป็นด้วยนะ โอเค backward เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองทำ center ดูบ้างว่ามันจะได้สักกี่จุดนะครับ